สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวของนักกีฬามวยไทยนะครับเขาผู้นั้นถือว่าเป็นมือปราบกุนขแมร์เลยก็ว่าได้นั่นก็คือเสือแบล็คทอพานสี่เก้าเขาเป็นมวยซ้ายที่มีฝีมือจัดจ้านในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับอยู่ในชุมชนชาวกะเหรี่ยงป่าเด็งที่บ้านของเขามีอาชีพทำไร่ทำสวนและเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบนะครับเสือแบล็คทอพานสี่เก้าฉายาของเขาที่ผ่านมาก็คือกัมปนาททอพานสี่เก้านะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นการปล้ำตีมีความแข็งแกร่งเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะเจาะยางหมัดหนักศอกแรงประสบการณ์แม่ไม้มวยไทยนี่ก็ถือว่าระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับฟาบิโอเลอิสที่เคยน็อกยอดมวยไทยมาหลายคนนั้นเสือแบล็กก็เคยปราบมาแล้วนะครับเขาสามารถน็อกฟาบิโอเลอิสได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันนะครับเสือแบล็กได้ตอบรับโอกาสสำคัญในชีวิตในการโชว์ฝีมือในศึกวันลุมพินีให้ทุกคนได้เห็นแล้วและสามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวตามรอยคู่ปรับเก่าอย่างฟาบิโอเลอิสสำหรับผลงานการชกของเสือแบล็กในศึกวันลุมพินีที่ผ่านมานะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมขึ้นชกทั้งหมดสามไฟต์เป็นการชนะน็อกทุกไฟต์นะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะน็อกธนูเงินอินไฟสไตล์ในยกที่สองไฟต์ถัดมาชนะน็อกเลนนี่บราซี่ในยกที่สามและไฟต์ล่าสุดครับเอาชนะชินจิซูซูกิได้ในยกที่สองถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็ติดตามชมกันต่อไปว่าเขาจะสามารถขึ้นสู่วันใหญ่ได้หรือไม่ก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมครับเสือแบล็กนั้นยังเคยตะเวนชกที่ประเทศกัมพูชามาแล้วนะครับจากที่แอดได้ค้นหาข้อมูลมาถือว่าเป็นมือปราบกุนขแมร์เลยก็ว่าได้นะครับเขาไปชกที่กัมพูชาทั้งหมดห้าครั้งเป็นการชกกับนักมวยระดับเกรด เอ ของกัมพูชาทั้งหมดเลยไม่เคยแพ้นักมวยกุนขแมร์แม้แต่คนเดียวนะครับมีแฟนๆของชาวกัมพูชาบอกว่านักมวยคนนี้เอาชนะนักมวยกัมพูชาที่แข็งแกร่งที่สุดทุกคนได้แล้วทั้งพลโสพรลาวเซตราลองซัมนางทุกคนเคยถูกน็อกไปแล้วผลงานการชกของเสือแบล็กกับนักมวยกุนขแมร์นะครับไฟแรกเขาเอาชนะยอดมวยเบอร์หนึ่งกุนขแมร์อย่างพลโสพรนะครับหมอนี่เคยไปชกคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกที่ประเทศรัสเซียมานะครับล่าสุดแต่ว่าโดนนักมวยรัสเซียใช้ท่าไม้ตายจระเข้ฟาดหางน็อกไปในยกแรกนะครับ
អូកែងស្ទះសជ័យកាប់មកវិញសងកាប់ជើងក្រោមកាប់ជើងក្រោមកាប់លើសងវិញអូទាត់សងវិញកណ្ដាប់ដៃមួយទៀតអត្តភូមិណាត់ភូមិទាត់សងវិញពេញសាច់ដូចគ្នាកែងកែងឆក់ណាត់ភូមិដើរចូលកែងកែង
អូ
បាទ
យ
បាទ ល្អយ៉ាងនោះអូ
មួយ ពីរ បី
អូ បាទ
បួន ប្រាំ ប្រាំមួយ
หลังจากไฟต์แรกจบลงแล้ว ทางกัมพูชาก็ได้มีการจัดหานักมวยฝีมือดีเกรด เอ อีกนะครับของกัมพูชาเพื่อที่จะเอามาปราบเสือแบล็คซึ่งแฟนมวยกัมพูชาก็เรียกร้องให้เจอคนนั้นเจอคนนี้นะครับในไฟต์ที่สองเสือแบล็คได้เจอกับลองเบนลอยและเอาชนะน็อกไปได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับนักมวยคนนี้
កាប់មួយជើងរបស់ណដ្ឋភូមិកាប់មួយជើងរបស់បេនលឿនឥន្ទនូឆ្លងភ្នំបាទតែជាក់ចិត្តជក់បា
វាយ
ទ
វាយกันเนอะ one
បាទ
two three
កាប់មួយជើងរបស់ណដ្ឋភូមិ
จากนั้นยังไม่จบครับกัมพูชายังไม่ยอมแพ้ได้มีการจัดนักมวยเกรด เอ อีกคนอย่างลาวเซตราหวังว่าจะปราบเสือแบล็คตามคำเรียกร้องของแฟนมวยนะครับโดยเป็นการชกในไฟท์ที่สามแต่ว่าในไฟท์นี้เสือแบล็คก็ยังเอาชนะไปได้นะครับ
អបអរសាទរកីឡាករបងកូនគៀវណដ្ឋភូមិ
จากนั้นในไฟท์ที่สี่เสือแบล็คก็ยังมาชนะน็อกลองซำนามไปอีกคนนะครับ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
และไฟต์สุดท้ายไฟต์ที่ห้านะครับเขาได้เสมอกับมีซุกฮุนนะครับหมอนี่เคยชกกับก้าวหน้ามาแล้วแล้วก็เคยเสมอกับก้าวหน้าไปนะครับแต่ว่าก้าวหน้าปัจจุบันนั้นอายุเยอะมากแล้วก็ถือว่าฟอร์มลดลงอย่างมากนะครับ
ប៉ុន្តែសឿប្លែកនេះប្រើបច្ចេកទេសបាសាទអាញាកដាលលោកគ្រូហិនសៃហេសុខុចចេញជើងកាប់សងមកវិញរបស់សឿប្លែកបាទពើងចកេះថយពីសឿប្លែកច្រត់មួយកាប់មួយជើងប៉ុន្តែចិត្តអស់មកអើយសុខុចទាត់កាត់ទាត់មួយជើងនៀកវ៉ាកតុយក៏អត់ត្រូវទាត់មួយជើងអត់ត្រូវទាត់ទៀតអត់ត្រូវទៀត
ผลของการที่กัมพูชานำนักมวยไทยฝีมือดีไปชกนะครับทำให้เขมรสู้ไม่ได้สังเกตว่าพักหลังๆไม่รู้ว่าแอดมินคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่ว่ากัมพูชามักจะนำนักมวยไทยที่มีอายุมากเคยมีชื่อเสียงไปชกเพื่อหวังที่จะพยายามสร้างสตอรี่ให้กับมวยกุนขแมร์ว่าถ้าหากพวกเขาสามารถเอาชนะนักมวยไทยเกรด เอ ได้ก็จะทำให้พวกเขามีชื่อเสียงหรือว่านำนักมวยไทยที่เกรดล่างๆไปชกเพื่อจะทำให้ตัวเองสามารถเอาชนะนักมวยไทยได้ประมาณนั้นนะครับเอาละครับทีนี้กับผลงานการชกของเสือแบล็คทั้งห้าไฟท์นะครับแอดได้ไปรวบรวมความคิดเห็นของชาวกัมพูชามาให้ทุกท่านนะครับ คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนแรกนะเขาบอกว่านักมวยคนนี้เอาชนะนักมวยเขมรที่แข็งแกร่งที่สุดทุกคนแล้วทั้งพลโสพรลาวเซตราลองซำนางทุกคนเคยถูกน็อกไปแล้ว คอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนถัดมาเขาบอกว่าผมชอบมวยเขมรของเราสงสัยว่าทำไมใครๆยอมให้สยามเข้ามาชกแล้วน็อกเราง่ายๆมีวิธีแก้ไขปัญหานี้หรือไม่ คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าฟิตเนสไทยดีกว่าเรามีความคล่องตัว พวกเขาเข้าใจการชกมวยสามยกพวกเขาไม่สูญเสียความสวยงามแต่พยายามทำให้ดีที่สุดคนถัดมาเขาบอกว่ากระดูกมวยนั้นอยู่ไกลจากเรามากโดยเฉพาะความแข็งแกร่งแต่ถ้าความสวยงามเราจะดีกว่า ชาวกัมพูชาคนถัดมาเขาบอกว่านักมวยไทยโหดๆแบบนี้เป็นเรื่องปกติในประเทศไทยแต่ที่สำคัญกว่านั้นนักมวยของเรายังมีข้อจำกัดมากมายซ้อมต่อไปจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ชาวกัมพูชาคนถัดมาครับเขาบอกว่าผมอยู่จังหวัดโพธิสัตว์ผมไปดูเองและนักมวยไทยคนนี้เขาขาใหญ่มาก คอมเมนต์ถัดมาได้มาตอบกลับคอมเมนต์ก่อนหน้าว่านักมวยไทยกินข้าวห้าจานตลอด มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนถัดมาเขาบอกว่าฟิตเนสลีลาการต่อสู้ของหนุ่มไทยคนนี้มันน่าชื่นชมคนถัดมาครับร่างกายของเขาสวยงามมากความแข็งแกร่งของเขาถูกต้องกัมพูชาเราควรจัดใครสักคนที่เหมาะสมกับความสามารถนักมวยไทยคนนี้ฉันยกย่องประเทศไทยกัมพูชาต้องทำงานอย่างหนัก คอมเมนต์ถัดมาครับนักมวยเกรด เอ ในกัมพูชาไม่สามารถเอาชนะนักมวยเกรด บี ในประเทศไทยได้ คนต่อมาได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าเมื่อคุณสัมผัสพวกเขาคุณจะรู้ว่าเราเป็นอย่างไร ชาวกัมพูชาคนถัดมาครับไทยนี่ก็ไม่เลวนะพี่น้องดูมวยมายี่สิบกว่าปีกระดูกหมอนี่แข็งมากอาวุธแต่ละอย่างชัดเจนหนักและถ้านักมวยคนไหนชกกับนักมวยไทยคนนี้ถือว่าแข็งแกร่งแล้วตอนนี้ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่าถ้าแข็งขนาดนี้ครั้งหน้าอย่าเรียกนักกีฬาไทยมาสู้ด้วยมันจะเสียหน้าเพราะพวกเขา คนถัดมาได้บอกว่าเอาชนะพวกเขาแล้วเราจะแข็งแกร่งขึ้น คอมเมนต์ถัดมาครับนักมวยไทยคนนี้กินเขมรได้หมดยังคงเป็นนักมวยอย่างเยนดีน่าแต่เยนดีน่ากลับพ่ายแพ้อีกครั้งเยนดีน่านี่ก็เป็นนักมวยระดับต้นๆของกัมพูชานะครับ คนต่อมาบอกว่าอย่าเปรียบเทียบผู้เล่นคนอื่นกับผู้เล่นของเราทั้งความสามารถและคุณค่าในตัวเองมันแตกต่างกันมากคนถัดมาเขาบอกว่าพ่ายแพ้จนเราไม่สามารถไปฝึกเทคนิคและความแข็งแกร่งเพิ่มได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับเป็นชาวไทยเขาบอกว่าเสือแบล็คคือนักมวยไทยผู้สยบกุนขแมร์ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมานะครับเป็นชาวเวียดนามเขาเข้ามาแซวว่าไม่เป็นไรครับฝ่าบาทโปรดเรียกหมอมาช่วยผมด้วย คนถัดมาเขาบอกว่านักมวยเขมรของเราส่วนใหญ่เคยพ่ายแพ้และเคยถูกน็อกแต่สงสัยว่าทำไมครูไม่สอนทักษะการโกงให้กับนักเรียนแทนที่จะสอนการต่อสู้การเตะเข่าศอกแต่ไม่เคยสอนเทคนิคการโกงให้ชนะการโกงนี่น่าจะเป็นศัพท์ของมวยนะครับแต่ว่าไม่น่าจะเป็นการโกงแบบตัดสินนะครับมาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่มีนักมวยคนไหนที่จะสู้กับเสือแบล็คได้สูสีขนาดนี้ลาวเซตราชกได้ดีมากอย่าดูถูกเขาและอย่าตำหนิเขามากเกินไปพ่ายแพ้ชนะก็เป็นกีฬาลาวเซตราไม่ใช่ราชาแห่งมวยกัมพูชาเขาเป็นเพียงนักมวยที่มีความสามารถเพียงพอให้คุณดูเมื่อคุณเจอกับพวกเขาที่อ่อนแอคุณก็แพ้เมื่อคุณเจอกับพวกเขาที่แข็งแกร่งคุณก็แพ้เช่นกัน คอมเมนต์นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ในไฟท์ที่เสือแบล็คเจอกับลาวเซตราคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า มีซุกฮุนซ้อมจนตายก็ไม่สามารถสู้นักมวยไทยคนนี้ได้ อันนี้เป็นคอมเมนต์จากไฟท์ที่มีซุกฮุนเจอกับเสือแบล็คนะครับและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวกัมพูชาที่แอดได้รวบรวมมาให้กับทุกท่านนะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้การรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ